ในวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 โรงเรียนกระจ่างวิทย์ได้มีโอกาสต้อนรับฝ่ายบริหารคณะครู จากโรงเรียนอนุบาลอรวรรณจังหวัดหนองคายค่ะ ภายใต้กิจกรรม สายสัมพันธ์ ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 พวกเรามารวมพลัง จับมือไว้ แล้วเดินไปด้วยกัน สู่ครูมืออาชีพค่ะ
เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ ครูก็ต้องเป็นต้นแบบ นองนิ่งนองนิ่งนอง มาร้องเพลงเพื่อเพลง ขับกล่อมบรรเลงเป็นเสียงเพลงครื้นเครงลอยล่อง นิ่งนองนิ่งนอง เราร้องประลองกันไป เฮ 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 เฮร้องเพลงกันไป แสนเพลินจำเริญใจ เราร้องเราพายเพราะมีใจตรงกัน นองนิ่งนองนิ่งนอง มาร้องเพลงเพื่อเพลงขับกล่อมบรรเลงเป็นเสียงเพลงครื้นเครงลอยล่อง นิ่งนองนิ่งนอง เราร้องประลองกันไป เฮ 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 เฮร้องเพลงกันไป แสนเพลินจำเริญใจ เราร้องเราพายเพราะมีใจตรงกัน ยุงกัดมือ เมื่อยุงกัดมือ เมื่อยุงกัดมือเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีสะบัดมือไล่ยุง เมื่อยุงกัดแขนเมื่อยุงกัดแขนเมื่อยุงกัดแขนเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีสะบัดแขนไล่ยุง เมื่อยุงกัดคอ เมื่อยุงกัดคอ เมื่อยุงกัดคอเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีหมุนคอไล่ยุง เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่า ไปตีเมื่อยุงมันกัดและมาราวีต้องใช้วิธีเขย่าขาไล่ยุงเมื่อยุงกัดต้นเมื่อยุงกัดต้นเมื่อยุงกัดต้นเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดและมาราวีต้องใช้วิธีใส่ก้นไล่ยุงต้องใช้วิธีใส่ก้นไล่ยุง
ฮักแพง แบ่งปัน ตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ